เยิ้มเลย โอ้โห พี่พี่พี่รู้ไหมทำไมผมถึงพาพี่มากินร้านนี้เพราะร้านเนี้ยติดอันดับก่อนตายต้องได้กินนะพี่รับรองอร่อยลืมเมีย มาแล้วมาแล้วทีเด็ด น่ากินไหมพี่ นี่พี่พี่รู้ไหม ทำไมหอยนางรมถึงถูกเรียกว่าเป็นอาหารโดบ เพราะมันมีสังกะสีไงพี่มันจะช่วยเรื่องการไหลเวียนโลหิตบริเวณโจ๊ะโจ๋ของพี่นะให้มันปึงปัง ไม่ใช่แค่นั้นนะพี่ ยังบำรุงประสาทบำรุงสายตาเหมาะกับคนทำงานอย่างเราครับพี่ อืม มามามาทำให้ อือหือปาดได้แบบนี้ ลองดูพี่ลองดู อ่าตาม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 ซะหน่อย ได้ไหมพี่ มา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 นี่นี่นี่เอาส่วน โอ้ยร้อนร้อน เอาก่อนนะพี่ โอ้ หอยนางรมเต้าซี่พี่ อืม ยำต้องมาสิครับ โอ้
โอ้ อืม เด็ด
แล้วก็ตามด้วยนี่ครับ ข้าวต้มหอยนางรม อือหือ
อื้อหื
อีบอกแล้ว
อ อืมใช้ได้ว่ะร้านนี้
อืม โอ้ย ควันยังขึ้นอยู่เลย โอ้ อืม เยิ้มเลย โอ้โห ครับ โห
เป็นไงนะ โอ้โห อร่อยลืมเมียจริงๆเลยว่ะนะ เฮ้ย ปึงปังแล้วอะ
<laughs> ผมบอกพี่แล้วไง
เฮ้ยน้องเบียร์ขวดหนึ่ง
เฮ้ย
อืมขวดเดียวเอง
โอ้โห ค่อยๆก็ได้พี่
นะ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปต่อเกะดีกว่า
เฮ้ย ไหวเหรอพี่พี่เมาแล้วนะกลับบ้านเถอะ
น้าจะให้ผมกลับไปนอนโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้ได้ไงวะ
พี่ไปวันหลังเถอะนะวันนี้พี่เมาแล้ว
ไม่เอา จะไปวันนี้เมียผมก็เลิกกับผมไปคนละน้ายังจะทิ้งผมอีกเหรอไปวันนี้
อ่ะไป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 พี่ใจเย็นไปวันนี้ไปวันนี้โทษครับโทษครับ
ดี
อะไรวะพี่
ของขวัญขึ้นบ้านใหม่นะไง
เฮ้ย นกเนี่ยนะ
อืม รวมสุดยอดห้าสิบนางเอกเอวีที่โลกไม่ลืม ขนาดกำยังร้อง เก็บไว้ให้ดีๆ ความสุขล้วนๆ
โอเค อืม